วู้ Lakoi Play สวัสดีครับ มาพบกับรีวิว ไอ ดี ตอนที่ สองร้อยสอง นะครับผม วันนี้เนี่ยเพื่อเก็บภาพบรรยากาศของเกาะ Golden Apple นะครับ ก็เลยมายืนรีวิวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเผื่อจบ patch นี้ไปเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นวิวนี้แล้วนะ สวยนะใช่ไหมเออ ไอดีนี้เนี่ยก็เป็น ไอ ดี ของคุณเจนารุคินนะครับ ตื่นมาก็หล่อนอนต่อก็หลับเอ้ยโอ้ เอ อาร์ ห้าสิบห้า นะ ก็เป็น ไอ ดี ที่กลางๆนะครับ ไม่ได้ถึงกับว่าอยู่ในหมวดขิง ไอ ดี นะ ก็เลยมาอยู่ในหมวดรีวิว ไอ ดี นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่า ไอ ดี นี้จะเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเนี่ยก็เช่นเคยนะครับ ขอฝากทุกอย่างนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะครับ นิ้วโป้งนะฮะ ฝากทุกคนกด subscribe ช่อง Lakoi Play และฝากเพจ Facebook ของ Lakoi Play เอาไว้ด้วยนะครับ ไปกดติดตามกันได้นะ มีคอนเทนต์มากมาย แล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ ขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมผ่าน ไลน์ at Richman Shop ที่ คิว อาร์ Code บนจอได้เลย หรือสามารถเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เลือกล็อกอินผ่าน ไลน์ Facebook หรือ Gmail ก็ได้ตามแต่สะดวก และกดที่เกม Genshin กรอก ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการ สแกนจ่ายเงินปุ๊บแป๊บเดียวได้รับคริสตัลตามที่ต้องการเข้า ไอ ดี ทันที มีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ มาดูดีกว่าว่า ไอ ดี นี้มีอะไรบ้างนะครับผม เอ่อ ตัวพอได้นะ อายากะ มิโกะ kazuha นะครับ ไม่เยอะมาก เหมือนน่าจะเป็นสายเติมน้อย หรือเป็นสายฟรีเลยไหมเนี่ย มีอาวุธ Battle Pass หรือเปล่า โอ้ สายฟรีปะเนี่ย อาวุธก็เป็นสี่ดาวหมดเลยนะครับ ไหนไหนขอดูซิ Battle Pass Battle Pass ไม่ได้เติมนะฮะ พรพระจันทร์ตอนเข้ามาก็ก็ไม่มีนะ แล้วก็เพชรหมดเกลี้ยงเลย โอ้โห ผมผมว่าทรงนี้น่าจะเป็นสายฟรี <laughs> ดูดูจากทรง ไอ ดี เนี่ย โอเค อ่ะ มาดูแต่ละตัวกัน อายากะ แปดสิบทับเก้าสิบ นะครับ เออ ดาบอเมโนมา ดาบครับ เซตสี่น้ำแข็ง เฮียสายฟรีมีเซตน้ำแข็ง ความแรงคิด สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยอ่ะ พลังป้องกัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค โอเค พรสวรรค์ยังไม่ได้อัพเพิ่ม เข้าใจได้ ไหนดู stat รวมสิ ยี่สิบสอง สองร้อยสิบหก ว้าว โอ้ stat เอาเรื่องอยู่นะน่ะ เป็นอายากะสายฟรีที่โอเคมากเลยนะ โมนาเวลห้าสิบสี่นะครับ อันนี้คือโมนาเพิ่งได้มาหรืออย่างไร ทำไมเวลน้อยจัง พรสวรรค์ยังไม่ได้อัพด้วย ไหนขอดูหน่อยนะ โมนา โมนาได้มาเดือนสี่อ๋อ ก็ เอ้ย เดือนสี่หรือเดือนหกวะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ดูถูกแล้ว เดือน เดือนสี่ ได้มาสักพักแล้วแต่ไม่ได้ปั้น โอ้โห ต้องปั้นแล้วแหละเนี่ย สี่ตัวเนี้ย ตี้เนี้ย ยังเก่งเลยอะ แต่ตอนเนี้ยปั้นโมนาน่าจะคุ้มสุด เพราะว่าโมนามันเพิ่งเวลห้าสิบสี่เองนะครับ ใช้ทรัพยากรนิดเดียว อย่างน้อยเนี่ย อัพ อัพ burst เนี่ย ขึ้นมาสักเวลหกอะ ผมว่ากำลังดีเลย แล้วก็อาวุธใช้สมุดมังกรไปก็ได้นะครับ หรือใช้อันนี้ก็ได้ โอสปอนไอนี้ก็ได้ ใช้วิสิตก็ได้ ถ้า ถ้าขี้เกียจอัพเวลอาวุธอะ แต่ผมว่าวิสิตให้ยาเอไปเถอะ จะได้เป็นอีกตีหนึ่ง kazuha นะครับ ถือ Iron Sting ขัดสอง Artifact สี่ลม กลุ่มดาวศูนย์โอเค เดี๋ยวนะทำไม อี เอ็ม สามร้อยล่ะ เออโอ้ หมวกอัตราคริ มีหมวก อี เอ็ม ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน ไม่มี ผมว่ายิ่งสายฟรีเนี่ย ผมว่าโดยโดยเฉพาะถ้ายิ่งเราเล่นสายฟรีเนี่ย ผมว่าเล่นสาย เออไอเนี่ยชำนาญธาตุน่าจะดีกว่า เพราะว่ามันมันทำให้ทั้งตี้เก่งขึ้นน่ะ แต่แต่ว่ายังไม่มีของอันนี้ผมก็เข้าใจได้นะ เออ แต่มันน่าจะใช้นอกเซตได้อันหนึ่งปะเดี๋ยวนะเนี่ยอย่างเงี้ยเอามาใช้ก่อนก็ได้นะ เอามาใช้ก่อนได้ มันมันจะใช้นอกเซตได้ชิ้นหนึ่งอ่ะเนี่ยนี่ไง นี่ไงเอาเอาหัวซูโครสมามาเสียบแทนก่อนก็ได้หรือ หรือผมว่าถ้วยอ่ะดีสุด เพราะว่าถ้วยมันมันเป็นชิ้นที่เขาใส่นอกเซตอยู่แล้วไง ถ้าเราเปลี่ยนถ้วยนี้เป็นถ้วยชำนาญธาตุอะไรเงี้ย มันจะได้ buff อายากะแรงขึ้นด้วยนะครับ จริง damage จะแรงขึ้นด้วยแหละ เพราะว่า stat เราไม่ได้แบบเวอร์ขนาดนั้นอ่ะอ่ะไปต่อนะดิโอนาดิโอนาโอเคนะแซกโบ ซี สาม เลือดสองหมื่นกว่า ยูล่าถือดาบสายฟรีใส่เซตกายภาพ โอเค Yae นะครับ The Visit พลังโจมตี สามแปดแปด โอ้ Yae crit damage ล้นไปปะเนี่ย ผมว่า Yae ตัวนี้ใส่หมวก crit rate ดีกว่านะ เพราะว่าเป็น The Visit ด้วยอ่ะ เออผมว่าใส่หัวอัตรา cri แบบน่าจะสมดุลกว่าเยอะแน่ๆอ่ะอันเนี้ย แต่เท่าที่ดูไม่ไม่มีอันไหนเปลี่ยนได้เลยนะ เพราะเป็นหมวกเซตโจมตีด้วย เออเพราะฉะนั้นผมจะยังไม่เปลี่ยนนะ แต่ลองดูนะลองดูนะ ผมว่าเปลี่ยนหมวกเป็นอัตรา cri ได้จะเยี่ยมเลย เออไหนดูสามชาสิ ซิงชิลเซ็กซอสขัดสาม artifact เต็มเออโอเค โอ้เยี่ยม Energy Recharge ร้อยเก้าสิบแปด โอเคอยู่ เบนเนตถือ Aquila f a v o n i a ใส่เซตโนเบลส เออ ซี สาม Energy Recharge ร้อยเก้าสิบหก
Adventure Team!
มีดาบฟาวเนียนไหมอ่ะ มีขัดหนึ่งอยู่ที่จีน ใช้ฟาวเนียนก็น่าจะได้เหมือนกันนะ ผมว่าน่าจะรีเร็วกว่าด้วยโอ้แต่อันนี้ก็ buff แรงมากเลยอ่ะ อ่ะลองใช้อันนี้ไปก่อนแล้วกัน เซียงหลิงเฟาวเนียนเดอะแคทขัดสองน่าจะแรงกว่าแฮะ โอ้เซียงหลิง artifact เต็มชอบชอบโอ้เยี่ยมเยี่ยมเซียงหลิง stat ดีมากเลยถ้าโอ้แต่เซียงหลิง ซี หนึ่ง น่าเสียดายมากเลย น่าเสียดายมาก เพราะว่าไม่ได้ระยะเวลาอันนี้นะครับ burst มันจะดูสั้นๆนะนะ ถ้า ซี หนึ่ง นะซูโครสอ่ะซูโครสไหนดูสิ เออเซตสี่ลม เออซูโครสเนี่ยผมว่าสมุดมังกรเนี่ยเล่นแบบเก็บไว้อีกอันหนึ่งได้นะ ใช้สองอันได้นะครับ เพราะว่าโมนาถือสมุดมังกรก็ดี แต่ว่าถ้าเล่นถ้าซูโครสเล่นกับเซียงหลิงเนี่ยผมว่าใช้สมุดมังกรก็ดีมากเหมือนกันเพราะซูโครสมัน buff โจมตีให้เซียงหลิงได้อีก แต่อันนี้ก็ไม่ได้แย่หรอกมันก็ buff อี เอ็ม ได้เยอะขึ้นเหมือนกัน โรซาเลียใส่ The Cat อยู่แต่ว่า artifact ไม่มีละ ก็แปลว่าปั้นตัวมาประมาณนี้นะ คือไม่แปลกใจนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นสายฟรีเนี่ย ทรัพยากรจะไม่ได้เยอะเท่าสายเติมนะ โดยเฉพาะ Battle Pass นะครับ มันก็ดูจะแบบเนี่ย อย่างเงี้ย มีอายากะตัวเดียวที่เลื่อนขั้นเป็น แปดสิบ เก้าสิบ โอ้ มียูไล่ตัวหนึ่งที่ เก้าสิบ เก้าสิบ สองตัวใน ไอ ดี นะ อ่ะ สามตัวซิงชิว ที่เหลือยังไม่ได้ยังไม่ได้เลื่อนขั้นตรงนี้เลยนะ แปลว่าเราใช้สิ้นได้อีกมากมาย เออ เห็น ไอ ดี นี้บอกว่าเคลียร์ Abyss ได้ สามสิบสาม ดาวแล้วเหรอ ผมว่าเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวขอดูสิ ผมว่าผมว่าจำนวนดาวที่ได้เทียบกับเทียบกับทรัพยากรของ ไอ ดี เนี่ย ถือว่าโคตรเจ๋งแล้วนะ คืออันนี้คือ ไอ ดี สายฟรีแบบที่ปั้นตัวเต็มแค่นิดเดียวเองอะไม่กี่ตัวเองอะแต่ได้ดาว Abyss ขาดอีกสามดาวเองอะเพราะฉะนั้นมันผมว่าแบบเจ๋งมากแล้วนะ ผมเอาเอาตรงๆ ผมคิดว่าผมเล่นไม่ได้เยอะกว่านี้แล้ว <laughs> ดูดูจากดูจากลักษณะของตัวนะ โอ้ห้องแรกผ่านสามดาว แต่ว่าห้องสุดท้ายผ่านดาวเดียวนะ ไม่แปลกใจเพราะว่าตัว ดี พี เอส ไอ ดี นี้เป็นเป็นอายากะกับอะไรอีกตัวหนึ่งนะ เออตี้หนึ่งเล่นอายากะ ตี้หนึ่งอาจจะต้องเล่นแบบ เออเซียงหลิง เซียงหลิงเนชั่นแนลอะไรอย่างงี้ไหมเซียงหลิงซูโครสเบนเนตซิงชิว อีกตี้หนึ่งก็เป็นอายากะ kazuha ดิโอนาโมนาอะไรเงี้ย คือมันก็ไม่ได้จัดตี้ยากมาก แต่ผมว่าอายากะมันอายากะไม่น่า burst ตัวนี้ไหวเร็วขนาดนั้นน่ะ ผมฟาร์ม ผมไปฟาร์มของให้แล้วกัน ผมคิดว่า ไอ ดี นี้ผมเล่น Abyss ไปค่อนข้างมั่นใจว่าว่าไม่ได้ไม่ได้ดาวกว่าเดิมนะ แต่เดี๋ยวเราเพื่อคอนเทนต์นะ เราจะดูก่อนว่า ไอ ดี นี้ ขอดูอีกรอบนึงว่าฟาร์มอะไรให้ดี ผมคิดว่าน่าจะเป็นฟาร์มของให้โมนาเนี่ย เราไปตีบอสโอเชนิตกันดีกว่า แต่จะว่าไปถ้าถ้าบอสมันปล่อยนกออกมาเราจะเอาตัวไหนตีวะเนี่ย เราเราเราจะเอาตัวไหนตีนกน้ำวะเนี่ย ดิโอน่าเหรอ เอาดิโอน่าตีก็ได้มั้ง เรามีเจนหนิงไหม Fischl เอ้ย Fischl ไง อ๋อ ยาเอะยาเอะก็ได้นะใช่ไหม ไป ลองไปตีบอสน้ำกันสักรอบดีกว่าไป เออบอสน้ำอยู่ไหน เนี่ย ถ้าถ้าปั้นโมนาเพิ่มซะหน่อยเนี่ย มันจะได้ไปได้มากกว่าเดิมนะครับ สำหรับตี้ในการตีบอสเนี่ยผมขอเปลี่ยนโมนา เป็น Fischl แล้วก็
The threads of your fate lie in my hands.
ผมจะเปลี่ยน kazuha ด้วยนะครับ เป็นเป็นยาเอะอะ
Whatever would you do without?
ตีนี้ น่าจะสมดุลที่สุดและแรงที่สุด เป็น Fischl costume ใหม่ด้วยนะ อ่า นี่เลย รีวิว costume ยังไง สวยไหม เออ ผมว่าสวยนะ สวยขึ้นเยอะเลย ดู grand ขึ้น costume แรกเหมือนเหมือนดูเด็กๆหน่อยอะ
An assassin from our homeland,
มา
or a fool
มาบวกกันหน่อย
who trespasses upon the waters of Qingce.
ผมไม่ ได้สู้บอสตัวนี้นานมาก เพราะว่า ไอดี ผมคือไม่ได้ฟาร์มอะไรที่ใช้ตัวนี้แล้วอะ
Coveting the shapes of the living,
มาดูสิ
pure water can take on many forms. In this way,
สวัสดี
shall water deliver your punishment!
ดู damage ยาเอ หน่อย crit rate สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย โอ้เจ็ดพัน ไม่ติดคีประมาณ สองพัน ติดคีประมาณ เจ็ดพัน
My apologies.
อายากะ มาย่าย่าโอเค
The power of water is its ability to take any shape.
โดนไหม โดน <laughs> โดน จะโดดแต่ว่ามันไม่โดด โอ้ย จะโชว์หลบซะหน่อย อย่างวะ
Take flight.
เออ นี่ อายากะนี่ได้อยู่ ถ้าถ้าไม่ใช่นกอ่ะ
Without solid ground,
ถ้าไม่ใช่นกที่มันบินเนี่ย
terrestrial creatures become simply
อายากะก็จะเอาอยู่นะฮะสำหรับบอสตัวนี้
helpless.
แต่ผมบอกเลยว่าเป็นบอสที่เสียเวลานานที่สุดในการฟาร์มนะครับ คือแบบลีลาจัดๆ ลีลามากๆ
The power of water is its ability to take any shape.
The power of water รูปแบบใดก็ได้ ทำไมมึงไม่เอาน้ำเป็นหุ่นยนต์ลูนกาดมา ทำไมมึงรูปแบบใดก็ได้แล้วมึงเป็น มึงเอาน้ำมาเป็นสัตว์ตัวเล็กๆเนี่ย มันไม่โหดเลยนะ เห็นไหม ไม่ฉลาดเลยนะ
Emerge.
นี่เจอคอมโบใส่ฟ้ารัวๆ นี่นี่เฮ้ยรอบนี้ต้องโชว์หลบซะหน่อย โชว์หลบ โชว์ หลบ
One who is ignorant of water's treasures fails also to comprehend its horror.
โชว์หลบ ปึ๋งเออ นี่วิวิธีหลบเมื่อกี้คือต้องโดดลงน้ำแบบเมื่อกี้นะ ผมผมว่ามือใหม่บางคนไม่รู้อะเพราะตอนแรกผมเล่นก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน
Here, right now, emerge.
ว่ามันหลบได้
I'm always watching.
พาเลยโดนไหมโดนข้างบนไหมอ้าโดนข้างบนด้วยแหลมนี่ไงเอายาเอะมาผ่านกอายากะตีไม่ถึงนะไอ้ข้างบนนั้นน่ะโอ เค
Let's see what happens when you lose your foothold.
เอออันนี้ก็ถึงฉากน่ารำคาญอีกครั้ง
The power of water
อ่ามาต่อต่อกันให้จบ สิ
is its ability to take any shape.
นี่บอกเลยตีนี้โหดมาก โหดมากในการฟาร์มตัวนี้ เฮ้ย ไปฆ่านกกระเรียนก่อน
Take flight.
นี่ นี่
Yeah. Yeah.
ไอ้กบ เอาเบิร์ดไป สิ
Embrace the ice.
ปับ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 
As long as rain falls
สวยงาม
and rivers flow,
วิ่งออกมาไกลๆก็หลบ ได้
water will exist forever.
อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ อ่านี่แหละ ฟาร์มอันนี้แหละ ฟาร์มอันนี้แหละ เอ่อ
And glorious sunshine.
ไอ ดี นี้ถ้าเป็นผมก็คือ artifact มันโอเคแล้วถูกไหม เพราะ artifact เซียงหลิงก็ ก็บวกยี่สิบหมดแล้วอะแปลว่าฟาร์ม artifact พอแล้วนะครับ ที่เหลือที่ควรฟาร์มเนี่ยก็คือพวกพรสวรรค์และนี่แหละ อัพนี่แหละ ผมแนะนำฟาร์มบอส บอสดอกไม้ไฟด้วยนะ เพราะว่า ไอ ดี นี้มันยังไม่มีตัว damage ไฟ ดีลุกนี่ก็ไม่อยากจะนับเท่าไหร่ เพราะว่าเอาจริงเซียงหลิงเก่งกว่า ถ้าถ้าเทียบกันนะ ในตี้เดียวกันเซียงหลิงเก่งกว่านะครับ เพราะฉะนั้นปั้นเซียงหลิงดีกว่า แล้วก็อาจจะตกปลาเพิ่มหา The Cat อะไรเงี้ย แล้วก็จริงจริงเซียงหลิงเธอ The Cat น่าจะดีกว่านะครับ ถ้าผมฟาร์มให้ได้อีกอย่างนึงเนี่ยผมก็จะไปฟาร์มดอกไม้ไฟให้นะ ผมชอบฟาร์มแบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันไป เพราะผมแบบ ผมไม่ชอบตีบอสซ้ำอะ ไม่รู้ดิ ชอบความหลากหลายมั้ง เพราะฉะนั้นผมก็ผมก็จะฟาร์มโมน่ารอบนึงเซียงหลิงรอบนึง แล้วก็อาจจะเดี๋ยวขอดู ขอดูสมุดเวลหน่อย เออสมุดว่าก็ไม่มีนะเงินก็หมด <laughs> หมดทุกอย่างไอดีนี้ เพราะฉันก็จะฟาร์มบอสรอบนึงแล้วก็เออสมุดเวลรอบนึงเงินรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ ไอ ดี นี้ไม่ไม่ต้องรีบเล่นมากก็ได้นะ ผมบอกอีกทีนึงว่า Abyss สามสิบสามดาวนี่โคตรเยอะแล้วสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ เพราะฉันก็ค่อยๆเล่นไปแล้วก็เนี่ยเล่นกิจกรรมฟาร์ม เอออาจจะอาจจะลดการฟาร์ม artifact ลงไปเพิ่มการ ปั้มปั้นเวลเพิ่มในสองตี้หลักๆ ตี้น้ำแข็งและตี้เซียงหลิง นั่นแหละก็เพียงพอแล้วนะครับ โอเคก็จบไปสำหรับการรีวิวดีของคุณเจนารุคินนะครับ ก็ประมาณนี้นะเป็นคอมเมนต์ของ Lakoi จะได้ไปปั้นต่อได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้รีวิวดีแบบนี้เนี่ยก็สองช่องทางนะครับเหมือนเดิมนะ ก็คือกิจกรรมในเพจ Facebook ไอ ดี นี้เนี่ยก็ได้มาจากกิจกรรมในเพจ Facebook นะ แล้วก็สมาชิกช่องระดับเกลียวเสริมไอโอดีนขึ้นไปนั่นเองนะครับก็ขอบคุณมากทุกคนเลยนะครับที่สนับสนุนช่องของเราให้เรายังดำเนินทำคลิปต่อไปได้นะสำหรับวันนี้ Lakoi Play ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย วู้